สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับหัวใจมีตีน Ontheway ครับวันนี้พาไปรับชม คลิปน้องช้างครับซึ่งเป็นจังหวัดไหนไม่ได้ครับนอกจากจังหวัดสุรินทร์ครับเขาจะมีงานช้างในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ในงานช้างนะครับก็จะมีช้างนะครับ เดินขบวนพาเหรดครับมีการเลี้ยงโต๊ะจีนช้างวันที่ 21 ก็คือวันนี้ครับและวันที่ 22 จะมีการแสดงช้างนะครับณสนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ครับแสดงการคล้องช้างช้างดึงชักเขย่อช้างเตะบอลนะครับ เดินมาตรงนี้ครับคือช้างงาครับงาสวยมากนะครับ มีทั้งแม่ช้างพ่อช้างแล้วก็ลูกช้างครับ น่าเสียดายนะครับที่ปีนี้ชาวต่างชาติ เข้ามาเที่ยวงานช้างไม่ได้ครับ แต่ชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงก็ไปเที่ยวงานช้างกันอย่างคึกคักนะครับ และขบวนนี้ครับแต่งตัวลักษณะนี้ก็คือชาวกวยนะครับหรือชาวกุยหรือว่าชาวสวยนะครับก็จะเป็นชนเผ่าที่ เก่งในการคล้องช้างมากนะครับ การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ในสมัยเก่านะครับชาวกุยจะแต่งตัวแบบนี้ครับ ขบวนนี้เป็นขบวนจากอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ก็เป็นรถที่มีดอกไม้สวยงามครับมีรูปปั้นช้างอยู่ด้านบนนะครับ ศรีขอรภูมิก็จะมีปราสาทศรีขอครับ แล้วก็มีพืชผักผลไม้มาเต็มคันรถเลยนะครับ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ ขบวนต่อมาครับขบวนพระเสวตคู่บารมีศรีกษัตริย์ไทยนะครับเป็นช้างเผือกนะครับ ว่ากันว่ากษัตริย์องค์ใดที่มีช้างเผือกในครอบครองมากก็จะบอกถึงบารมีที่สูงส่งมากเท่านั้นนะครับ ตรงนี้คือพลาย ศรีทัพไทยนะครับ งาสวยมากนะครับพลายศรีทัพไทยสง่างามมากครับ หรือเขาเรียกว่าพ่อใหญ่ศรีทัพไทยนะครับเนื่องจากช้างมีอายุมากแล้วนะครับ ขบวนต่อมาครับข้างรถนั้นประดับนะครับอุปกรณ์การเลี้ยงไหมนะครับภาษาอีสานเรียกว่าจ่อนะครับ เขาจะให้ตัวหนอนไปอยู่ในนั้นแล้วก็เอาใบหม่อนนั้นป้อนนะครับแล้วมันก็จะฟักตัวนะครับเป็นดักแด้ ที่เห็นข้างรถเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นขบวนช้างของหมู่บ้านหนองบัวครับซึ่งการเลี้ยงไหมนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อจังหวัดสุรินทร์นะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นสินค้าส่งออกอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับตรงนี้ช้างแม่ลูกนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับจัดงานช้างปีนี้เป็นปีที่60นะครับสิ่งสำคัญในการไปเที่ยวงานช้างจังหวัดสุรินทร์ครับนอกจากจะได้ดูช้างดูความน่ารักของช้างอย่างใกล้ชิด ยังได้ช่วยช้างให้มีงานทำด้วยนะครับ ช้างก็จะเดินไปตามถนนของตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับจากนั้นเขาก็จะมากินโต๊ะจีนช้างครับที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ
没有大象主人时，请不要靠近大象，请不要挑逗或欺负大象。
ภาพนี้นะครับคือภาพช้างรักกันนะครับจุ๊บกันนะครับ
婴儿、怀孕妇女和老人，请不要上大象。
แสดงความรักนะครับ
อาหารช้างเป็นโต๊ะจีนนะครับ
นี่ครับบริเวณ
ประมาณ
อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ศรีณรงค์จางวางนะครับ
ยาวประมาณ 400 เมตรจากนี้ไปนะครับตามขบวนรถสักครู่นี้
คนนั้นก็
แล้วก็ตอนนี้ท่านสามารถที่จะ
เยอะหนาแน่นนะครับคึกคัก
เลี้ยงอาหารช้างนะครับแล้วก็
ในงานช้างปีนี้นะครับฉลองครบรอบ60ปีงานช้างนะครับ
ข้อมูลปฏิบัติที่ทางพิธีกรได้ประชาสัมพันธ์ ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านสุรพงษ์สิทธิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ ที่ท่านได้เกียรติมาเป็นประธาน แล้วก็กล่าวต้อนรับนะคะทั้งช้างแล้วก็ทั้งเหล่านักท่องเที่ยวที่เดินทาง พระยาสุรินทร์ภักดีศรีโรงจานวางด้านหน้าเวทีที่อยู่ด้านล่างหรือว่าจะเป็นจุดรถอาหารช้างความยาว 400 เมตรนะคะที่ สนามพระพุทธสามารถในขณะนี้ท่านสามารถหยิบอาหารแล้วก็เลี้ยงช้างป้อนอาหารช้างกันได้เลยค่ะ Ladies and gentlemen, right now you can feed the elephant together. Please do not hesitate when you feed the elephant. Hold your hand firmly and then let it go when the elephant reach the food.
เดี๋ยวจะพาไปดูน้องบัวบานนะครับ ใส่ชุดทักซิโดครับนี่ครับ ใส่หมวกแล้วก็ใส่ชุดทักซิโดเท่น่าดูครับน้องบัวบาน
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และก็ท่านผู้เกียรติก็ได้
ซูเปอร์สตาร์อีกตัวหนึ่งของช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เปิดพิธีเลี้ยงอาหารช้างอย่างเป็น
วันนี้มาในชุดทักซิโดเลยนะครับ นอกจากนั้นครับตอนกลางคืน มีเหล่าศิลปินมากมายนะครับ มาทำการแสดงที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ มีการตรวจอาวุธกันอย่างเข้มงวดนะครับ มีเกมให้เล่นนะครับ แล้วก็มีของรางวัลเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับ มีของให้จับจ่ายมากมายครับเพื่อนๆ มุมนี้เด็กๆชอบนะครับ กระโดดดึงดึงดึงนะครับ น่าสนุกนะครับตรงนี้ นอกจากนั้นครับยังมีรางวัลสภากาชาดนะครับ รางวัลที่1นั้นเป็นรถโตโยต้า รีโวนะครับ รุ่นใหม่นะฮะ1รางวัล แล้วก็มีของรางวัลอีกมากมายครับ หัวใจมีตีน Ontheway จะลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปงานช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณน้องแสงธิดานะครับ ที่ถ่ายคลิปนี้แล้วก็ส่งมาให้ลงในช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับบรรยากาศการเดินทาง ของหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ